ถ่ายหรือยังเนี่ยเคยสร้างตัวเร่งความเร็วโคโน่มาแล้วเรื่องแค่นี้ต้องทำได้สิ <coughs> ถึงเจ้าหน้าที่ Overwatch เรียนถึงเจ้าหน้าที่ Overwatch ทุกท่านแบบเดิมดีกว่าถึงเจ้าหน้าที่ Overwatch สหายเก่าทั้งหลายนี่คือ Winston ไงฮ่าโอ้ยเอาจริงดิ <laughs> 30 ปีที่ผ่านมาผู้ออมนิกซ์ได้ประกาศสงคราม เกิดความโกลาหลขึ้นไปทั้งโลกจนกระทั่งวีรชนกลุ่มน้อยได้กำเนิดขึ้นมา Overwatch ได้สร้างขึ้นมาเพื่อช่วยมนุษยชาติจากวิกฤตการณ์ Omnic Crisis เราได้กลายเป็นผู้ชนะเลิศด้านสันติภาพและความก้าวหน้าอันใหญ่ยิ่งเท่าที่มนุษยชาติเคยพบเห็นคุณนะได้รับเลือกแล้วเพราะคุณมีพลังและความสามารถ ที่ทำให้คุณนะ ที่คุณเพราะว่าคุณ เหนื่อย พวกเราก็รู้เรื่องนี้กันอยู่แล้ว ฟังนะ ผู้คนต่างตัดสินเราว่าคงดีกว่าถ้าไม่มีเรา ถึงขนาดเรียกเราว่าอาชญากร แถมพาครอบครัวของเราไป แต่ดูนี่สิ ต้องมีใครสักคนทำอะไรสักอย่าง เราต้องทำอะไรสักอย่าง พวกเราสร้างความแตกต่างได้อีกครั้ง โลกต้องการเราในตอนนี้ มากกว่าที่เคย มาลุยกับฉันไหม